ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จก็ขอเรียนเชิญชวนพี่น้องที่มา
แม่
ดูการแสดงหมอลำ
หลวงพ่อ
จริงโดนก็นี่เลยนี่
บอยศิริชัยใจเกินร้อยได้ร่วมทำบุญ กับทางวัดโพชัยเพื่อ
หลวงพ่อ
สร้าง โรงครัวสร้าง
ตอนนี้ไง
ห้องน้ำของทางวัดโพชัยนะครับพื้นที่สถานที่อาจจะคับแคบต้องขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
เรากับหัวที่เราตื่นขึ้นแล้วแบบ น้ำบีบีไม่อยู่ไอ้ต้อม
ขอบคุณคณะกรรมการทุกฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้ใหญ่บ้านทุกโอ
ได้บ่ทอบ
ตำบลนามัวนะครับโดยการนำของท่านกำนันโชตินาโควงศ์ผู้นำท้องที่นะครับโดยการนำของนายอัตพลโกษาแสงนายกเทศมนตรีตำบลว่าคณะผู้บริหารคณะสมาชิกสภาเทศบาลนครพนมทุกท่าน
นายอำเภอบ้านเฮาเนาะย้ายมานี่เด้
ขอกราบขอบคุณมา
พี่เศรษฐาน่ะ
กันทราน่ะบ่
เราที่มาเปิดงานบอก
ณโอกาสนี้ครับ พี่น้องที่เคารพครับ
บ่เห็ นเพิ่นประกาศว่านายกมาเปิด
วันนี้นะครับทางท่านนายอำเภอนาว่านายเศรษฐาเนสุวรรณนายอำเภอ
โห มาอยู่
แม่
ว่าอาจจะมาร่วมพิธีเปิด
นามสกุลเดียวกันบ่
ในวันนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ
ผู้เดียวกัน เราย้ายมาเราถึกย้าย
ในวันนี้ นางสาวสุภาพ
ป้า
เดี๋ยวเราก็ได้ย้าย
ดีบัวสุข
มาใหญ่ดูแท้
แม่
นายกองค์การ
ดวงเล่า
หมอ
บริหาร
อันนี้ดิ
บ่ดูดอก
ส่วนจังหวัดนครพนม
ดวงเล่าสิได้พออายอยู่
ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดทำการแสดงหมอลำ
ไปแวะปั๊มปตท.สิเปลี่ยนเล่า
ย้ายจากกันทละแล้วก็ไปโกสุมติ
บอยศิริชัยใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นปีที่สองแล้วนะครับทางพี่น้องนะครับ
บ่แม่น โกสุมนั่นพี่อันนั้น ไทยบ้านคำเลี้ยงเราเดี๋ยวนี้เราบ่แม่นอยู่อำเภอเมืองบ่
ชื่นชอบตกปลื้มใจ นะครับในการแสดงของทีมงาน
ออกกันถ้าเราไปโกสุมเราไปเมืองแต่บ้านนี่
ใจเกินร้อยนะครับเราก็จะ
พูดรอๆนี่แหม
ผู้
โอ้
ก้าว
อยู่นำเฮา
เราหลอก
ข้ามต่อ
หลายๆปีนี่แหม
โอ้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 
ปีต่อ
เออ
กันทราพิชัย
ไปปีถัดไปนะครับทางคณะกรรมการได้พูดคุยกันไว้นะครับต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องที่มา
ที่เพิ่นจัดงานอ่ะ อยู่อำเภอกันทรานี่
แสดงว่าเราสิมาอยู่
ชมการแสดงทีมงานการแสดงด้านหน้าเวทีในวันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
เราสิมาเด้อสิมาหา
ที่แรกได้ยินแต่เพิ่นประกาศว่านายก
ได้ร่วมทำบุญ นะครับกับทางวัดโพชัยมีหลายที่แห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบาทสวรรค์108นะครับ บาทนะครับสวรรค์ลอยฟ้านะครับก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อกราบนมัสการไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ล้าน เจดีย์พระศรีเงินคำนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับการแสดงนะครับด้านหน้าเวทีนะครับจะทำการแสดงประมาณเวลา 3 ทุ่มนะครับในช่วงนี้พี่น้องก็อาจจะได้มีโอกาสได้
เป็นนายอำเภอกันทราเก่าไป
ทำบุญร่วมกับทางวัดโพชัยเพื่อสร้างห้องน้ำโรงครัวของทางวัดโพชัยด้วยนะครับขอบคุณแม่ครัวนะครับ
แม่น เศรษฐา
ได้ประกอบอาหารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางท่านผู้ช่วยทวินทางท่านผู้ช่วยกระจรศักดิ์นาโกงนะครับท่านผู้ช่วยทวินโคตรวิทย์นะครับท่านทวีชัยสุขจันทร์พร้อมทีมงานครับได้ ช่วยกิจการงานของคณะสงฆ์และก็สทนิกรรุ่งธรรมสท พัชระวงศ์ศรีชูหลายท่านนะครับผู้ใหญ่สังวานวงศ์ศรีชูนะครับได้มาช่วยงานของทางวัด อย่างต่อเนื่องครับ พี่น้องที่เคารพครับในการแสดงค่ำคืนนี้ทางอำเภอนาว่าโดยท่านนายอำเภอนาว่าได้ห่วงใยในเรื่องของ การทะเลาะวิวาทนะครับทำให้เกิดความวุ่นวายด้านหน้าเวที
เอาโทรโข่งมาประกาศเอิ้นว่านะมันจะมาไหว้บ่พระ
ดังนั้นนะครับทางคณะกรรมการได้ ไป ประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ พันตำรวจเอก
บ่ได้กางเต็นท์บ่ใหญ่
ชัยพัชระ
มาไหว้พระไหว้พระพระเอกนางเอกทั้งหลายมา
ว่า ได้
แล้วดึงจิตจูงใจเจ้าของมาอยู่กับเนื้อกับตัวแน่ซุ่มเพ้อเจ้อทั้งหลาย
จัดกำลังมา เต็มที่นะครับเตรียมที่จะในค่ำคืนนี้พร้อมทั้งทีมงานชุดอส
มาซุ่มเพ้อเจ้อทั้งหลายมา
ของท่านพันตำรวจโทหรือว่าปโตด้วยนะครับมารักษาความสงบ
เร็วๆมาไหว้พระไหว้พระเนี่ย
ที่มาร่วมบุญและพี่น้องที่มาชมการแสดงด้านเวที
มาเอาสมาธิมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยอย่าเพ้อเจ้อว่า
ได้มี ในเรื่องของการทะเลาะวิวาท
อยู่ในโลกสมมุติหลายเร็วๆมา
เราได้มีมติในการ พูดคุยกันใครก่อความวุ่นวายนะครับสร้างความวุ่นวายทะเลาะวิวาทเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เราอยู่รถ
อันนี้เพ้อเพ้อดิ
นะครับให้ท่านพักผ่อนหย่อนใจที่พักจอมยุทธนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะปล่อยถ้าท่าน
เตี้ยเออ
ไม่
อย่าปล่อยจิตปล่อยใจของเป็นน้ำแดดน้ำลมไหลสวยมาไหว้พระเนี่ย เร็ว ยังอยู่โดยๆเด้ๆมุนั่นไหว้พระทำไม
ของ คณะกรรมการและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราจะได้ขออนุญาตถ้าหากลูกหลานท่านใดก่อความวุ่นวาย
ผู้ใดล่ะนั่งบังเสาอยู่หันน่ะ
เจ้าหน้าที่
มาทำไม
อีปอนมันกำลังเสียหลัง
ได้ไปสงบอารมณ์แล้วก็
เพ้อเจ้อว่าสั่นชีวิตแต่ละมือเนี่ย
ที่พักสงฆ์ นะครับเป็นเวลาหนึ่งคืนพรุ่งนี้ค่อยปล่อยตัวท่านนะครับก็ขอ
มาทำแม่เสียเสียนตี
ได้ในส่วนของ หมู่บ้านของเราด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องที่มาแล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่จะร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำ
เสียเสียนตีแต่เมื่อคืนนี่ว่ะ
แม่ครัวตั้งแต่มักเบากับเศร้าไหวพระเลย
ขอเรียนเชิญร่วมบุญร่วมกุศล
ตะกี้ก็คือพ่ออยู่ หัวจิตหัวใจนี่
ขออนุญาตครับขอบคุณมายังท่านนายกสุภพลโกษาแสงนายกเทศมนตรีตำบลนาว่าพร้อมทีมงาน
กันมีความรักแต่ตายแกล้งจังปัง
มันหัวควัน
สมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขตทุกท่าน
มันหัวควัน
ที่สำคัญยิ่งชุดอส ของทางอำเภอ
หยอกลูกน้องซื้อนี่ล่ะพี่น้อง
นาว่าวันนี้เราจัดชุดใหญ่เต็มพื้นที่นะครับ รวม แล้วประมาณ600 ชีวิตพี่น้องครับลูกหลานครับ ในบริเวณวัดนะครับเรามีกล้องวงจรปิดนะครับใครที่ก่อความวุ่นวาย หนีไปได้แต่พรุ่งนี้ก็จะได้เชิญท่าน มาพบเจ้าหน้าที่ ตามวันเวลานะครับฉะนั้นเราจะสนุก ด้วยกัน แบบไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับกับผมในนามคณะกรรมการจัดงานก็ขอความร่วมมือมายังลูกหลานและพี่น้องทุกคนทุกท่านครับด้านหน้าเวที นะครับเราขออนุญาตสงวนพื้นที่ ในการให้พี่น้องที่มาร่วมชม
ปีกายนี่ บ้านนี่ขากันเนี่ย
ปีนี้เขา
หมอลำ
ปีกายเขามาเขาขากันเป็นว่า
นะครับ ช่วงระยะหนึ่งนะครับเราก็จะมีแหล่งท่านมาจาก
ปีนี้เขาขา
สพ.นาว่านะครับดังนั้นแล้วขอความร่วมมือพี่น้องท่าน ที่มาชมการแสดงก็อยากมาดูการแสดงของทีมงาน บอยศิริชัยใจเกินร้อยอย่าง เต็มที่นะครับจะได้ไม่ ฟัง การชมการแสดงของทีมงานของบอยศิริชัยครับ ตอนนี้นะครับ ทางอำเภอนาว่านะครับโดยท่าน นายเศรษฐาเนมสุวรรณนะครับนายอำเภอนาว่าพร้อมทีมงานได้ มา รอ ด้านหลังเวทีนะครับพร้อมทั้งทีมงาน ของนายกอบจอีกสักครู่ก็จะเดินทางมานะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง ได้ พร้อมในการ ป้องกันป้องปรามในการ รักษาความสงบเรียบร้อยภายในงานครับดังนั้นพี่น้องที่มาร่วมบุญนะครับยังเหลือเวลา อีกเยอะนะครับที่จะร่วมทำบุญไม่ว่าจะเป็น บูชาดอกไม้ธูปเทียน นมัสการพระธาตุศรีเมืองคำไหว้พระเจ้าใหญ่หลวงล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบาทสวรรค์108นะครับบาทประจำวันเกิดก็สามารถทำบุญร่วมกับทางวัดโพธิ์ชัยนะครับถ้าหากพี่น้องมาร่วมทำบุญร่วมกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการสร้างห้องน้ำสร้างโรงครัว ร่วมกันตามกำลังศรัทธานะครับปีต่อไปเราก็จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันอีกครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะให้ทาง ทีมงานนะครับได้ฟังเพลงจาก ทีมงานของใจเกินร้อยไปสักครู่รอท่านประธานเดินทางมาถึงก็จะได้ทำพิธีเปิดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับทางวัดโพชัย ทราบข่าวว่าเมื่อเช้านี้นะครับได้มีการ จัดทำผ้าป่าสร้าง สำนักสงฆ์ ที่บ้านโนนสะอาดหมู่ที่ 12 นะครับก็มีพี่น้องร่วมบริจาค กำลังทรัพย์นะครับในการสร้างกุฏิของทางสำนักสงฆ์ ของ บ้านโนนสะอาดนะครับก็มีการทอดถวายเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่สำคัญยิ่งพี่น้องก็จะเห็นนะครับเข้ามาในพื้นที่ของทางวัดโพชัยพื้นที่อาจจะคับแคบในการชมการแสดงนะครับก็ไม่เป็นไรพี่น้องมาด้วยความรักความศรัทธา ของทาง ทีมงานใจเกินร้อยนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดโพชัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคนะครับสร้างโรงครัวนะครับ สร้างห้องน้ำก็เงินทุกบาททุกสตางค์คณะกรรมการนะครับก็จะนำไปสร้างห้องน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง ชมการแสดง หมอลำ ในปีถัดไปนะครับก็ขอขอบคุณและก็ขออนุโมทนาบุญกับน้ำใจใส่ศรัทธาของพี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันครับ
ไหว้พระเด้อกราบ
อีกสักครู่นะครับจะได้พบกันและน่าจะดีนะครับกับผมขออนุญาต ยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อิมินาสกาเลนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เอสังบันเตสุจิราปารินิพุตัมปีตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจาอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆกาเลตุวัจจตเคปานุเปตังสรณังกตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานนี้แล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนะตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสาพังอปราทังขปัตโนบันเตสังคีปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขปัตโนบันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขปัตโนบันเตมาตาปิตเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขปัตโนบันเตกรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในครูบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านบ้านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนธรรพ์พญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นานิรยบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนามมาแล้วนั้นจงลุกขนายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจันไรอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดกาลและนานเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาปยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีฆาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ลองทอดทอดดีๆแล้วทอด
ว่ามันแน่บอกมันมือเสมอ
เป็นเบาซ้ำกันแล้วอย่าเล่นอย่าหยอกอย่าไปหาหยอกนั่น
บอกมันเสมือนกับเบาจะเขียนบอกความ
พ่อบ่ให้ขึ้นห้านเด้ มันเฮ็ดเล่น เอาบ่เป็นเด็กน้อยแล้วที่ลูกมันบ่เป็นน่ารักเหรอนี่มันเป็นผู้ใหญ่เหรอนี่ใส่สุดเด็กเหรอนี่ แต่ตะกี้มันน่ารักมันแม่นอยู่ก่อนบ่เป็นมันต้องเป็นเลย
ท่านไหนท่านไหน
จะไปนั่งเฝ้าพระเอกนั่นพระเอกนี่
มันก่อนเป็นอยู่มันนั่งบ่เฮ็ด